สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับประจำการอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาใหญ่นะครับซอยเสรีไทย 18 แยก 1นะครับวันนี้มีรถ PPV นะครับของค่าย Toyota มานำเสนออีกแล้วนะครับ สำหรับใครที่เป็นสาวกหน้าแชมป์นะครับหล่อๆกันเลยทีนี้รู้กันเลยนะครับคันนี้เป็น TOYOTA FORTUNER นะครับปี 2015 นะครับคันนี้เป็นโฉมสุดท้ายแล้วนะครับเป็นปี 2015 นะครับเป็นตัว 2.5V Midnight Shine นะครับ เลขไมล์ 130,000 กิโลนะครับกับคันนี้เลยนะเป็นสีขาวมุก นะ TOYOTA FORTUNER นะครับ Midnight Shine 2.5V เป็นเครื่อง VN Turbo นะครับ 2005 นะครับก็ต้องบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับตัวนี้นะเป็นตัวที่เป็นเทอร์โบแปรผัน นะครับเป็น VN Turbo ก็เทอร์โบทำงานตั้งแต่รอบต่ำ นะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับทะเบียนยังไม่ได้เปลี่ยนเลยเป็นทะเบียนจันทบุรีอยู่เลยนะครับตัวรถเป็นสีขาวมุกรอบคันภายในดำนะครับเบาะดำคอนโซลดำ นะครับหน้าจอมีเนนะตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ Midnight Shine จะได้ล้อแม็ก4นิ้วด้วยนะเทาๆนะครับถ้าใครสนใจคันนี้ติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์ 0626407776 นะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์ นะครับฝนตกตั้งแต่ตี 5นะครับรถอย่างติดมาทำงานสายด้วยวันนี้นะครับก็คันนี้เป็น Fortuner นะครับ 2.5V นะครับคันนี้เจ้าของเดิมก็ตกแต่ง พวก คิ้วโคมไฟมานะครับเป็นโครเมียม นะครับใหม่ๆ นะครับไม่มีแบบขึ้นฝ้าขึ้น ขีดอะไรเลยนะไฟหน้าก็เป็น โปรเจคเตอร์นะครับดวงนี้เป็นโปรเจคเตอร์ นะครับอันนี้เป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับไฟเลี้ยวอยู่ด้านในนะครับเขาไปติดที่ครอบไฟเลี้ยวมานะครับมันก็รับกับไอตัวกระจังโครเมียมอยู่แล้วนะครับมันก็เลยทำให้สวยหรูยิ่งขึ้น นะครับไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับก็เป็นหลอดไส้นะแล้วก็มีคิ้วไฟตัดหมอกมาให้อีกนะครับหรือว่าที่ครอบไฟตัดหมอก นะครับเนี่ยแล้วตรงนี้ก็เป็นสีดำด้านเจ้าของเดิมเขาก็ติดไฟเป็น LED มานะครับเหมือนอารมณ์เหมือนเปิดไฟตัดหมอกปุ๊บมันก็จะติดทั้ง4ดวงเลยติด4จุด นะครับเจ้าของเดิมเขาก็น่าจะวิ่งต่างจังหวัดวิ่งทางมืดๆบ่อยนะครับก็ถ้ามันอันตรายเขาก็เลยติดเพิ่มมานะครับต้องบอกว่าคันนี้ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักและต้องบอกว่าข้างในสวยมาก นะครับฝาโปร่งมีสกู๊ปดักลมมาด้วย นะครับ คันนี้นะครับได้ยางนะครับเป็นของฮันกุ๊ก นะครับยางเป็นของฮันกุ๊กนะครับแล้วก็ ดูล้อแม็กนะครับใหม่ๆเลยนะดูสีนะครับ สวยมากนะครับคันนี้นะราคา 699,000 บาทนะครับชุดช่วงล่างก็เดิมๆนะครับจะเห็นได้ว่าไม่มีสนิมเลยนะดำปิดปีนะดำมืดเลย นะครับแล้วก็กันชนแนบสนิทนะครับชิดหมดเลย นะตัวนี้ก็มี ซิลิโคนไม่ใช่ซิลิโคนเนี่ยมันเป็นยางนะครับจากศูนย์เลยนะครับฝากระโปรงเนียนๆนะครับดูเนื้อสี นะครับสวยมากนะคันนี้เป็น TOYOTA FORTUNER ปี 2015 นะครับก็คือเป็นปีสุดท้ายที่เขาจะผลิตโฉมแชมป์แล้วนะครับคันนี้ราคา 699,000 นะครับรถคันนี้ได้ปีนะได้ปี 15 แล้วก็ใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้ นะครับกระจกมองข้างก็พับปรับไฟฟ้า นะครับพับปรับไฟฟ้าแล้วมีไฟเลี้ยวนะหูช้างเป็นสีดำ นะครับซอกประตูอะไรต่างๆก็เดิมๆหมดเลยนะครับเพราะว่ารถแบบสภาพสวยมากคันนี้ ตรงข้างประตูนะครับเขาก็จะมีชุดแต่งนะครับมาให้อีก นะเป็นชุดแต่งตรงบานประตูยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับมันเป็นไฟเบอร์ หล่อนะครับแล้วก็ตัดด้วยโครเมียมตรงนี้นะก็เป็นเอกลักษณ์ของรถคันนี้เลยนะครับสวยงามมากนะกับบันไดด้านข้างเป็นสีดำไม่มีบุบนะครับไม่มีถลอกนะรถไม่ค่อยได้ใช้งานไมล์ 130,000 รถปี 15ต้องบอกว่ารถวิ่งน้อยแล้วก็สภาพรถสมบูรณ์ นะครับกันสาดอันนี้ก็ติดมาจากตอนป้ายแดงนะครับโลโก้สังเกตจากโลโก้มันจะไม่ใช่โลโก้ที่เป็นขาวๆอ่ะ อันนี้มันเป็นโลโก้ที่ปั๊มมานะครับมันจะมีความนูนอยู่ นะ แล้วก็มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็มีครอบกันรอยมาให้นะครับเป็นโลโก้โตโยต้า กระจกก็เป็นโตโยต้านะครับรถเดิมๆนะครับรถปี 15ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะคันนี้นะ ด้านหลังก็เป็นยางฮันคุกเช่นกันนะครับแม็กก็เป็นตรงรุ่นของตัว Midnight Shine แม็กจะเป็นแบบนี้นะแล้วก็มีชุดแต่ง body part ด้านหลังมาให้นะครับ มีปลายท่อหลอกนะครับมา4อันแต่ท่อจริงมันออกอันนึงนะ ท่อจริงมันออกอันนี้นะ ท่อจริงออกรูนี้นะครับอันนี้เป็นท่อหลอกนะครับฝั่งนู้นก็เป็นท่อหลอก รู้ได้ไงว่าท่อมันท่อจริง <laughs> ขอบมันดำนะมันมีท่ออยู่ข้างในอีกชั้นหนึ่งนะครับได้ชุดสเกิร์ตด้านล่างไปด้วยนะครับพร้อม diffuser สีดำนะครับแล้วก็มีไฟทับทิมด้านท้าย นะ ไฟท้ายตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น limited นะครับไฟท้ายมันรมดำ เพราะว่าตัวนี้เป็น Midnight Shine ตัวสุดท้ายข้างในโคมมันเป็นสีดำดวงไฟเป็นสีแดงแต่ในโคมเป็นสีดำไฟเลี้ยวไฟถอยอยู่ครบ นะครับโคมเดิมๆไม่มีแตกร้าวนะครับน้ำไม่มีเข้านะครับสวยๆเลยข้างในเป็นรมดำสวยมาก นะครับค่าท้ายก็เป็นโลโก้ Fortuner นะครับตัว V นะครับโลโก้ติดอยู่นะครับ VN Turbo โลโก้อยู่ครบ นะครับสวยๆเลยนะครับคันนี้ราคา 699,000 บาทนะครับฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ TOYOTA FORTUNER นะครับหรือ PPV ในท้องตลาดเมืองไทยนั่นเองก็คือรถกระบะดัดแปลงก็คือช่วงล่างเป็นรถกระบะหมดเลยนะครับแต่มีแค่การปรับเซตใหม่นะครับแล้วก็ทำให้เป็นรถ7ที่นั่งได้เลยนะครับ Fortuner นี้ต้องบอกว่าเป็นรถที่ ใช้กันยาวนานนะ โฉมนี้คนหาเยอะมากเลยนะไอตัว 2.5 Midnight Shine VN Turbo นะครับตอนนี้เพชรยนต์นำเข้ามาแล้วนะครับด้านหลังมีสปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์เดิมๆนะครับหลังคาไม่มีแบบผุไม่มีขึ้นสนิมนะมี roll bar ให้2จุดสปอยเลอร์นะครับมีไฟเบรกให้ นะใบปัดน้ำฝนอยู่นี่นะครับด้านหลังมีไล่ฝ้าตรงขีดแดงๆเป็นไล่ฝ้า นะครับ คันนี้มีกล้องมองหลังให้นะครับอยู่ตรงนี้นะเป็นกล้อง standard ติดรถมานะครับ นี่เลยฝาท้ายเปิดขึ้นไปก็ข้างในเนียนๆสวยๆ นะครับรถคันนี้สภาพสมบูรณ์ 100% นะครับพร้อมจองพร้อมส่งมอบได้เลยลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถจับจองได้ก่อนนะครับ จอง 3,000 5,000 ได้หมดนะครับจองรถอันนี้เงินจองลูกค้าได้คืน 100% นะครับผ่านไม่ผ่านก็ได้คืนนะครับเราใช้จองแค่ จัดไฟแนนซ์เฉยๆนะกันคนอื่นมาจองซ้อนรถลูกค้านะครับดูฝาท้ายนะครับน็อตไม่มีแกะ 2ฝั่ง นะครับเดิมๆ นะครับเนี่ยรอยเม็ดอาร์คนี่รอยเม็ดอาร์ค สวยจริงคันนี้นะครับเนียนทุกตรงนะครับ นี่สติกเกอร์ไอ้นี่ยังอยู่เลยเหมือนด้านหน้าฝากระโปรง นะครับพรมเป็นสีดำนะครับตัวนี้พรมเป็นสีดำแล้วเป็น Midnight Shine ถ้าเป็นตัวปกติพรมมันจะเป็นสีเบจ นะครับเบาะ Midnight Shine ก็จะได้เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ แอร์มี2ตอนนะครับมีแอร์ตอนนี้แอร์มี2ตู้มีตู้หลังกับตู้หน้า นะครับ สวยมากนะครับคันนี้เป็นรถครอบครัวที่ต้องบอกว่าซื้อทีเดียว คุ้มจบเลยนะครับรถปี เดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้ดีกว่ารถปี 2015 นะครับพอดีอีกฝั่งหนึ่งมันค่อนข้างแคบ นะรถปี 2015 นะครับแต่ดูนะครับ การใช้งานน้อยนะไมล์ 130,000นะครับดูแผงประตูนะครับเป็นสีดำนะครับเดิน stitching คู่ได้คู่มาตรงนี้เป็นลายไม้ สวยๆนะมีพรมให้เรียบร้อยมี scuff plate นะครับ เป็นสแตนเลสโลโก้ Fortuner ต้องบอกว่ารถคันนี้สภาพเดิมศูนย์ที่สุดละนะครับตัวเบาะ Fortuner ก็เป็นสีดำเนี่ยตัว Midnight Shine แล้วมันพับมันเอนหลังได้3ระดับนะครับถ้าเราอยาก กระดกมันขึ้นเราดึงมือเดียวเลยดึงปุ๊บเบาะมันก็จะสวิงไปข้างหน้า นะครับมีที่เท้าแขนให้ นะครับมีที่เท้าแขนให้แข็งแรงเลย นะครับเนี่ยดูตัวเบาะสะอาดสะอาดไม่มีฉีกขาดอันนี้เบาะเดิมๆนะเราไม่ได้บิ้วใหม่นะครับรถมาสภาพนี้เลยสวยจริง นะครับแอร์ตอนหลังก็เปิดได้จากตรงนี้นะครับมี2จุดตรงนี้กับด้านหลัง อีก2จุดสำหรับผู้โดยสารตอน3นะครับ โหสุดๆแล้วคันนี้นะครับใครที่สนใจนะครับ Toyota Fortuner นะครับ 2.5V Midnight Shine นะครับโฉมปี 15 โฉมสุดท้ายนะครับเพราะว่าปี 16 เขาไปผลิต All New หมดแล้ว นะครับนี่แผงประตูด้านหน้าก็เดิมๆนะครับ จะสังเกตรอยจุดเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนะอยู่ครบหมด นะครับ นี่เลยสวยมากนะครับคอนโซลเป็นสีดำนะครับด้านบนแอร์แบ็กคู่หน้า นะครับเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับ เบาะเดิมๆนะครับอันนี้รถมาแบบไม่ได้บิวเลยรถที่มาจากโตโยต้าบัสสวยทุกคันนะครับผมบอกเลย นะ เบาะเนียนๆนะครับปีกหมอนไม่มีแบบยุบเลยนะครับใครที่อยากได้แบบรถสภาพแบบเดิมๆใช้งานจริงนี่ต้องบอกว่าคันนี้สุดจริง นะหัวน็อตไม่มีขยับ นะครับ สวยงามสุดๆนะครับแล้วก็หน้าจอตัวนี้นะครับเป็นจอตัวที่มี Navigator นะครับต้องใส่ SD card นะครับตรงนี้มันอาจจะมีรอยบ้างเดี๋ยวตรงนี้เราต้องเก็บงานให้นะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะครับตรงนี้ก็เป็นลายไม้ นะแอร์เป็นออโต้สวยๆเลย นะครับ ตรงนั้นเป็นปุ่มเปิดแอร์หลัง นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับจากฝั่งนี้เลยพอดีเมื่อกี้สายเข้า นะ พวงมาลัยคันนี้ก็เป็น multifunction นะครับซ้ายขวาเลยนะครับกุญแจเขาจะได้เป็นแบบนี้ นะครับสวยๆกันเลยนะพวงมาลัยเป็นลายไม้สีเข้มๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีเนี่ยพวกปรับมองข้างกระจกไฟฟ้าดูปุ่มไม่ถลอกเลย นะครับรถใหม่จริงๆนะแผงประตูฝั่งคนขับ สวยๆนะครับออโต้ไม่ใช่ออโต้บน1บานนะครับไฟฟ้า4บานเลยนะครับสวยงามมากคันนี้เบาะไฟฟ้าคนขับ นะครับแล้วก็เกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้4 speed นะครับอันนี้เขาก็ทำหัวเกียร์มาแต่เราหมุนออกได้นะถ้าเราไม่ชอบก็เอาหัวเกียร์เดิมมาใส่ได้ นะครับแต่มันก็เข้าง่ายดีนะเกียร์แบบนี้นะครับคอนโซลเนี่ยเป็นสีดำนะครับเกียร์ออโต้4 speed นะครับคอนโซลเป็นสีดำหมดเลยนะครับหน้าแอร์เป็นออโต้จอมี navigator เดี๋ยวเราผมพาไปชมห้องเครื่องก่อนนะครับพอดีเขาจะเอารถออกไปข้างนอก นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูชมห้องเครื่องพร้อมกัน นะครับ นี่เลยนะครับ ห้องเครื่องของเจ้า 2.5 นะครับ 2.5V Midnight Shine คันนี้ต้องบอกว่าสภาพเดิมสุดๆนะครับเป็นเครื่อง VN Turbo นะครับ 2,500 นะครับฝากระโปรงเดิมนะครับกันความร้อนเดิม นะครับดูจากด้านบนได้เลยนะพวกรอยอาร์คอะไรต่างๆนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบหมดนะครับสติกเกอร์ตรงนี้ก็อยู่ นะครับฝาโปรงเดิมมากนะดูดิ รถสวยนะครับรถปี 15 ราคา 699 นะครับหัวน็อตไม่มีขยับ นะครับคันนี้ต้องบอกว่าเดิม นะครับแก้มเดิมหมดสติกเกอร์มอกแผ่นเพจ ทุกอย่างอยู่ครบ นะครับคานเดิมนะครับปั๊มตัว L นะครับคานหน้าก็เดิมๆรอยอาร์คอะไรต่างๆอยู่ครบเนี่ยเดิมมากนะครับ เลขตีคานหน้ายังอยู่เลยนะครับ นี่เลยสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะครับ Toyota Fortuner นะ 2.5V Midnight Shine ปี 2015 นะครับติดต่อผมได้เลยนะครับในเพชรยนต์นะครับคันนี้ราคา 699,000 บาทนะครับก็ยังไงก็ต้องฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะครับกับรถครอบครัวนะครับสีขาวมุกปี 2015 ตัวหายาก 2.5V Midnight Shine นะครับ ราคา 699,000 บาทนะครับเลขไมล์ 130,000 กิโลนะครับสวัสดีครับ